วันนี้มีการสอบ การอบรม นักธรรม นักธรรมตรีนักธรรมโทนักธรรมเอกที่ วัดหาดเสี้ยว นะ วันนี้ก็คือวันที่3วันที่18 ตุลาคมนะวันนี้ก็จะมีคณะศรัทธาจาก คณะศรัทธาจากไหนนะเนี่ย ไหนศรัทธาจากไหนเนี่ยเสื้อขาวเนี่ย
เสื้อขาวที่หาดเสี้ยวนี่ค่ะ
ที่ไหนนะที่ อ๋อที่พัก
เอาหมดเลยนี่
ที่พักสงฆ์บ่อน้ำร้อนเจริญธรรมนะอ้าวนี่อ้าวดูแต่เสื้อก็รู้เนี่ย ที่พักสงฆ์บ่อน้ำร้อนเจริญธรรมนะเนี่ยโยมร่วมอนุโมทนาสาธุวันนี้ มาร่วมเป็นเจ้าภาพในการเขาเรียกอะไรส้มอะไรนะ
ส้มต
ส้มตำ
เลี้ยงพระเพลอบรมค่ะ
อ๋อ โอ้โหมาเดี๋ยวช่วยกันตักสนุกสนานอนุโมทนาบุญด้วยเด้อเนี่ย
สาธุ
สาธุสาธุนะ ทาง YouTube อยากทาง YouTube ติดตามได้นะแล้วก็อนุโมทนาบุญกัน ทุกคนทุกท่าน
ถ้าติดใจก็ติดต่อนะคะ
ดูเนี่ยมีพระมาร่วมเป็นร้อยร้อยรูป
เลยค่ะงานบุญน่ะชอบ
อนุโมทนาบุญใหญ่เลยสาธุสาธุนี่มาอบรมกัน นะโอ้นี่ที่ วัดหาดเสี้ยวหาดเสี้ยวจังหวัดสุโขทัย
ใช่ไหม
นะอำเภอศรีสัชนาลัยเนี่ย ส้มตำถือว่าเป็นสูตรพิเศษเนี่ย โอ้โหแล้วขายดิบขายดีดูดิคนปรุงแต่ละคน
พระอดใจไม่ได้
น้ำพระน้ำลายสอเลย ดูจนหมดนี่เลยใช่ไหมเนี่ยโอ้มาแต่เช้าเลยมาจากที่พักสงฆ์บ่อน้ำร้อนเจริญธรรมตำบลแม่สินสุโขทัย นำโดยใคร
สมนึกองอาจค่ะ
นำโดยสมนึกองอาจกับโยมแม่หนู
แม่หนู
โยมพนมโยม
โยมอุบล
ชาอุบลโอ้โห
แม่นัชชา
อ๋อแม่ขาว
แม่ขาวทั้งหมดเลยค่ะแม่นัชชาด้วย
สาธุสาธุเอา ยกมือสาธุหน่อยสิ
สา
สาธุ
สาธุสาธุอนุโมทานิ